สนับสนุนโดย เลอบารอน คอลลาเจน
สิ้นสุดการรอคอยในที่สุดกุมารีเทพบุตรแห่งสวรรค์ก็ได้ลงมาจุติบนโลกมนุษย์ในร่างของเด็กหญิงบริสุทธิ์ผู้นี้ต่อแต่นี้ไป ขอให้บ้านเมืองของเราจงร่มเย็นเป็นสุขด้วยอำนาจบุญของพระแม่ด้วยเทอญ
แย่แล้วแย่แล้วเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ เจดีย์ถล่มหมดเลยคนไทยมากมายไก่กองเลยค่ะ
ไป เดี๋ยวครูก็จะถามอะไรไปเรื่อยๆนะ แพ้ไหม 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 ครูมีคำถามว่า ในโลกของเราเนี่ยประกอบไปด้วยน้ำกี่ส่วน
คุณครูว่าอะไรนะคะ
อ่า ครูถามว่า ในโลกของเราใบนี้เนี่ยประกอบไปด้วยน้ำกี่ส่วน ตอบไหม
หนูไม่ทราบค่ะ
อ่ะ มีใครรู้บ้าง ว่าโลกเราใบนี้เนี่ยประกอบไปด้วยน้ำกี่ส่วน หืมมีใครรู้ไหม
อ๋อ โลกเราประกอบด้วยน้ำสามส่วนดินหนึ่งส่วนค่ะ
โอ้โหตาล ถูกต้องเก่งมาก <laughs> เออสมที่เป็นลูกศิษย์ครู
รู้ได้ไงอ่ะ
นี่ไง Google
ก็คิดว่าจะฉลาด
จะเถียงกันอีกนานไหมเนี่ย จะเรียน
เอาเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ คำถามใหม่ โลกเราใบนี้ พื้นที่ไหนที่สูงที่สุดในโลกใครตอบได้บ้าง ตอบเลย
เทือกเขาหิมาลัยใช่ไหมคะ
โอ้โหตาล ถูกต้องเก่งโอ้โห
แล้วเราจะวัดจากอะไรเหรอคะครูว่ามันสูงที่สุด
เป็นคำถามที่ดีมาก เอาอย่างนี้นะ เวลาที่เราจะวัดพื้นที่ไหนที่สูงที่สุดในโลกเนี่ย เราจะวัดเริ่มจากระดับน้ำทะเล เอาละ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวครูจะมีการบ้านให้พวกเธอทำให้ไปทำรายงานเรื่องของประเทศหนึ่ง ที่อยู่ห่างไกลความเจริญ แล้วก็ประเทศนี้เนี่ยก็ยังเป็นประเทศที่มีประเพณีและวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมาอย่างช้านาน
ความเชื่อเกี่ยวกับอะไรคะครู
อยากรู้คำตอบ ลองไปหาคำตอบในสื่อโซเชียลทุกช่องทางเลย แล้วเดี๋ยวครูจะมาเฉลยให้ โอเค ครับ อ่า
เรื่องกุมารีครองเมืองใช่ไหมคะ
ได้ไหม หนูรู้ได้ยังไง
ฝันค่ะ หนูฝันว่าหนูเป็นคนประเทศเนปาล มีคนร้องขอความช่วยเหลือ
ฮะ แพรไหม นั่นเนปาลเลยนะ ขนาดขึ้นเครื่องบินอ่ะ ก็หกชั่วโมงแล้ว เอาอะไรคิด ส่งกระแสจิตเหรอ
<laughs> กระแสจิต
พอพอพอ ครูว่า ในโลกนี้เนี่ย ไม่มีเรื่องบังเอิญนะ จำไว้
แพรไหม เมื่อกี้เธอบอกว่าเธอฝัน เธอฝันเห็นอะไรอ่ะ
หนูฝันว่า มีเมืองเมืองหนึ่ง เกิดภัยพิบัติแผ่นดินไหว มีคนร้องให้ช่วย
มันคงเป็นความฝันแหละแพรไหม แพรไหมไม่ต้องคิดมากหรอก
ไร้สาระมากเลยแพรไหม ฝันก็คือฝัน จะเก็บเอามาคิดทำไม
นี่ พวกเธอคุยอะไรกัน เรื่องที่ครูสั่งเมื่อกี้อะจำได้ไหม สรุปจะทำไหม รอบที่แล้วก็ให้ฉันทำงานคนเดียว งานกลุ่มก็คืองานกลุ่มช่วยกันทำไม่เอาแล้วนะ
มันเหมือนจริงมาก
ค่ะ มีเหตุด่วนเกิดขึ้นณขณะนี้นะคะ มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เมืองกาดมันทุค่ะ ตอนนี้พบผู้เสียชีวิตจำนวนมากนะคะ ทางเราต้องการน้ำและอาหารอย่างเร่งด่วนนะคะ เพื่อเข้าช่วยเหลือชาวเมืองค่ะ ขณะนี้นะคะ การติดต่อสื่อสารทุกช่องทางล่มทั้งหมดค่ะ แต่ถ้ามีการคืบหน้าอย่างไรนะคะ ทางเราจะรีบรายงานอย่างเร็วที่สุดค่ะ ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
อันนี้อะไรวะยังไม่
น้ำมันอะ
ทุกคน ทุกคนเห็นข่าวนี่ยังอะ
อ๋อ เห็นแล้วเมื่อคืนนี้เหรอ
เกิดขึ้นได้ไงอ่ะ หรือว่าเรื่องที่แพรไหมพูดจะเป็นเรื่องจริง
อืมมันก็น่าคิดนะ แต่มันจะเป็นไปได้ไงอะ
มันเป็นไปแล้วอ่ะ แล้ว แพรไหมอ่ะ
เห็นเงียบๆไม่คุยกับใครตั้งแต่เมื่อเช้านี้ละ นั่นไง มาพอดีเลย
หนูฝันอีกแล้ว มีคนร้องให้ช่วย
เอ๊ะ แปลกจริง ส่งข้อความช่วยเหลือผ่านทางโทรจิตเหรอ ก็เคยได้ยินนะ แต่ส่วนมากจะเป็นพระอรหันต์ที่ทำได้เท่านั้น
เฮ้ยน่าเบื่อจังเลยทำไมต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยมันจะชอบเลย
ถ้าแม่สั่งก็ทำไปเถอะมินตา เธออยากได้รับการคัดเลือกไม่ใช่หรือไง
ฉันยกให้ฉันขอไม่รับก็แล้วกัน
เอาล่ะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนเอ่อประเพณีของประเทศต่างๆ ใครเคยไปประเทศไทยบ้างเอ่ย รู้ไหมคะว่าประเทศไทยนี่มีประเพณีหลายอย่างมากเลยนะคะ
รู้ค่ะ สงกรานต์ลอยกระทง หนูชอบมากเลยค่ะ แต่ละภาคก็มีประเพณีเป็นของตัวเองกันทั้งนั้น
อืมไปได้ข้อมูลมาจากไหนเนี่ย เด็กสมัยนี้นี่เก่งกันจริง
หืม ไทยแลนด์ ชักน่าสนใจ
ไอวี่เธอเคยไปด้วยเหรอ
ไม่เคยเลยได้ยินว่าประเทศนี้อ่ะมีที่เที่ยวเยอะเลย
หู พูดช่างน่าสนใจจังเลยนะ
ๆ เอาล่ะล่ะ ประเทศไทยนี่นะคะมีทั้งหมด หก ภาค เพราะฉะนั้นเนี่ยการรำก็จะแตกต่างกันออกไปในแต่ละภาค ไม่ว่าจะเป็นรำไทยรำมโนราแล้วก็อื่นๆเอองั้นวันนี้เรามาเรียนการรำของภาคกลางกันดีไหมคะ
มีค่ะ พวกเธอฉันคิดว่านะ เราไปเล่นกันดีกว่า สนุกกว่านี้เยอะเลย อืม
เป็นอย่างไรบ้างท่านโหรา เราจะหากุมารีที่สมบูรณ์แบบที่สุดได้หรือไม่
ตามที่ดิฉันศึกษาจากตำราและจำนวนเด็กที่คัดมาตรงตามคุณสมบัติที่ระบุไว้ทุกประการ
แต่เรากลุ้มใจ ว่าการกระทำแบบนี้จะเป็นการไม่สมควรหรือไม่
เจ้าชายกลุ้มใจเรื่องอะไรคะ
จริงอยู่ ตามโบราณ การครองเมืองที่สืบทอดต่อกันมา แต่เรากลับคิดว่าการกระทำแบบนี้จะเป็นการทรมานจิตใจเด็กๆ เพราะการเป็นกุมารีนั้นต้องปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง สมัยนี้มันไปถึงไหนกันแล้ว
แต่ดิฉันคิดว่า ธรรมเนียมที่มีมาตั้งแต่โบราณเราควรรักษาและเก็บมันไว้เพื่อขวัญและกำลังใจของประชาชน
ถ้าท่านคิดแบบนั้น เราก็สบายใจ
วันนี้ครูมีเซอร์ไพรส์ จะมีผู้ที่เคยได้รับตำแหน่งกุมารี มาให้ความรู้กับพวกเรา
ครูครับเขาพูดภาษาไทยได้ปะครับ
เจ็ดภาษา
ก็อย่างที่บอกไงไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะที่จะมาเป็นกุมารี
อ่ะครูแนะนำตัวเธอเลยก็แล้วกันนะ นี่คือพี่จีนา ผู้ที่เคยได้รับตำแหน่งกุมารีจากประเทศเนปาล
ยินดีที่ได้รู้จักนะเด็กๆทุกคน
ทำความรู้จักกันไปก่อนกันแล้วกันนะเดี๋ยวครูมีธุระแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูมา เชิญนะ
หน้าตาพี่เขาสวยมากเลยเนาะ
ว่ายังไงล่ะนักข่าว มีอะไรให้พี่ช่วย
คือว่าตอนนี้กำลังทำสกู๊ปที่ประเทศเนปาลค่ะเรื่องกุมารีเทพ
อืม นี่ช่างเหมาะเจาะจริงๆเลยนะ พี่กำลังสอนนักเรียนเรื่องนี้อยู่พอดี แต่เอ๊ะพี่ได้ข่าวว่า สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีนะเกิดแผ่นดินไหวมาเนี่ย
ใช่ค่ะตอนนี้ก็กำลังรวบรวมข้อมูลอยู่แล้วก็ทางเราก็ได้รับเงินพระราชทานมาอีกสิบล้านบาทค่ะ
อืม พี่เห็นว่านะ เรื่องกุมารีเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แล้วตอนนี้สถานการณ์เนี่ยก็ยังไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่
ไม่สู้ดีหรอคะเป็นเพราะเหตุผลทางการเมืองหรือเปล่า
เอาอย่างนี้ วันไหนว่างๆเนี่ยแวะเข้ามาหาพี่พี่จะพาไปกินข้าว และพี่ก็จะแนะนำ อดีตที่เคยเป็นกุมารีให้เรารู้จัก
อืมดีเลยค่ะงั้นเดี๋ยวหนูขอเช็คคิวงานก่อนแล้วเดี๋ยวจะแวะมาหานะคะ
โอเค
พี่จีนาชอบประเทศไทยเหรอคะ
แล้วทำไมพี่ถึงไม่เป็นกุมารีต่อล่ะคะ
เออ กุมารีเนี่ยไม่ใช่ตำแหน่งที่ใครจะเป็นกันได้ง่ายๆนะ มันมีองค์ประกอบหลายอย่าง การแต่งตั้งกุมารีเนี่ยเป็นธรรมเนียมโบราณที่มีกันแต่ช้านาน ผู้ใดที่ได้รับคัดเลือกก็ถือว่าเป็นเกียรติแก่วงตระกูลมากๆเลยนะ ในประเทศเราเนี่ยเชื่อว่าเป็นร่างของพระแม่อุมาเทวีลงมาจุติในร่างเด็กหญิง
หนูอยากรู้ว่าการคัดเลือกกุมารีเนี่ย มันต้องทำไงเหรอคะ
ใช่ใช่ มันคือการทรมานเด็ก พูดกับใครก็ไม่ได้ แถมห้ามเหยียบพื้นดินอีกเด็ดขาด
เออ เอ๊ะ ว่าแต่ทำไมพวกเราอยากรู้เรื่องกุมารีกันจังเลยเนี่ย
การคัดเลือกครั้งต่อไปเราคงต้องฝากท่านโหรา
พระองค์จะเสด็จไปที่ไหนคะ
เราจะไปหาสหายเราที่เมืองไทย
จะเสด็จไปเมื่อใดคะ
เราไปไม่นานหรอก ขอให้การไปครั้งนี้ไปแบบเงียบๆทางที่ดีไม่ต้องให้ใครรู้เลย
แล้วส่วนเรื่องการคัดเลือก
เราจะกลับมาทันการแต่งตั้งอย่างแน่นอน
วันนี้อ่ะเหนื่อยมากเลย เมื่อไหร่จะคัดเลือกจะจบไปสักที
ทนหน่อยสิ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป หนูอยากกลับบ้าน หนูคิดถึงบ้าน รออีกแป๊บเดียวนะ บางทีมันก็เป็นชะตาของเราที่ต้องเกิดมา เป็นเสาหลักให้กับเมืองนี้
ฉันไม่ชอบทำแบบนี้เลยอ่ะ แต่ถ้าไม่ช่วยคนฉันช่วยเต็มที่นะ
พรุ่งนี้มีเรียนทำอาหาร เราจะได้กินของอร่อยอร่อยกันอีกแล้ว
ยายนี่นี่ก็นึกแต่ของกินตลอดเลย ถ้าเราได้เป็นกุมารีนะเราสัญญาว่าจะทำให้เมืองนี้สงบสุข
เรายินดีกับทุกคนนะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะทำเต็มที่ที่สุด
พวกเราจะทำให้เต็มที่ค่ะ
แล้วพระองค์จะไปเสด็จไปที่ใดคะ
เราจะไปที่ประเทศไทย
ประเทศไทย
ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบใจ ถ้าอย่างนั้นก็ทำเต็มที่ที่สุดนะ ให้เป็นความหวังของบ้านเมืองเรา
ไปค่ะเด็กกันเดี๋ยวเราไปเรียนทำน้ำสมุนไพรกันดีไหมคะ
ค่ะ
ค่ะทำความเคารพองค์ชายก่อนค่ะ ลานะคะ
พี่จีนา นี่คือ
พอดีพี่มาหาเพื่อน เดี๋ยวก็จะกลับแล้ว ห้ามบอกใครว่าเราเป็นเจ้าชาย ช่วยเช็คประวัติเด็กที่ชื่อไหมฟ้าให้เราที พอดีเราเจอเด็กอีกคนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนไหมฟ้าที่เมืองไทย
เมืองที่พี่จีนามา ก็เมืองที่มีกุมารีใช่ไหม
ครูจีนาเนี่ยบินล่วงหน้าไปแล้ว เธอไปเตรียมความพร้อมให้กับพวกเรานะ
นี้ไม่คิดจากไปที่ไหน อู้ฉันพร้อมจะทำให้เธอไว้ใจ จากนี้และตลอดไปแม้ว่าเธอจากไปเพราะอะไรไม่สำ